หญ้าฮามาต้าเป็นหญ้าที่โปรตีนสูงเหมาะมากกับการแทะเล็มของสัตว์เลี้ยงวัวควายแพะหรือสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับผม ลักษณะหญ้าฮามาต้านะครับ จะมีใบสามแฉกสามารถพบเห็นได้ตามธรรมชาตินะครับหรือว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการปลูกและการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะครับผม หญ้าฮามาต้าเหมาะมากที่จะเอาไปหว่านผสมผสานกับหญ้าลูซี่หรือหญ้าชนิดต่างๆเพิ่มโปรตีนให้หลากหลายเพราะว่าหญ้าฮามาต้าเป็นหญ้าระดับต่ำหญ้าชนิดอื่นเป็นหญ้าระดับสูง สัตว์เลี้ยงของเราก็จะได้กินโปรตีนที่หลากหลายอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับผมมารับชมหญ้าฮามาต้าด้านล่างครับ นี่คือหญ้าฮามาต้าที่ทุกท่านเห็นก็เป็น หญ้าฮามาต้าที่เกิดโดยธรรมชาตินะครับ เกิดขึ้นเองแล้วก็ขยายพันธุ์เอง ต้นแก่แล้วก็ทิ้งเมล็ดเกิดเองตามธรรมชาติตอนนี้ก็มีประมาณ 4-5 ไร่นะครับ ผสมผสานกับสวนปาล์มนะครับ ท่านใดที่มีสวนยางสวนปาล์มนะครับที่ท่านได้ปล่อยสัตว์เลี้ยงท่านก็ ใช้หญ้าชนิดนี้ไปหว่านนะครับเพื่อเพิ่มโปรตีนให้สัตว์เลี้ยงของเรามีหลากหลายโปรตีนนะครับเพราะว่าหญ้าชนิดนี้จะสั้นนะครับ จะไม่ทำลายต้นไม้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสวนยางก็ได้กินเหมือนเดิมสวนปาล์มก็ได้ผลผลิตเหมือนเดิมนะครับผมเหมาะมากกับการปล่อยสัตว์เลี้ยงเข้าในสวนต่างๆนะครับตอนนี้เราทำการหว่านปุ๋ยเพื่อบำรุงหญ้าฮามาต้าเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ในระยะอีก1 เดือน 2 เดือน สำหรับท่านใดที่สนใจเมล็ดหญ้าฮามาต้านะครับหญ้าที่โปรตีนสูงสามารถกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ติดต่อมาได้นะครับผมเราก็จะแบ่งปันพี่น้องไปปลูกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ